Get into the store, watch the civilians, watch the cameras, and get it done.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมดักเซนะครับ และตอนนี้อยู่ในเกม Payday และตอนนี้อยู่ใน ด่านนะ เรียกว่าด่านนะ ด่าน Diamond Store ปล้นร้านเพชร
All right, let's do this.
ตอนนี้อยู่คนเดียว เล่นคนเดียวแต่เป็นแบบออนไลน์สองคนที่เคยก็ไม่รู้ และตอนนี้เรากำลัง สุ่ม โอ้ เต็มเลย
Get down on the ground. Get down!
ชิบหายละ เพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อน
For my brother.
ชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย
Get down on the ground.
Easy on the triggers with civilians around. It gets expensive real fast.
นอนลง นอนลง นอนลง
Stay still!
นอนลง สิ
Get on the ground!
Underground Underground ใคร
Van had to leave. He'll be back.
มัด
Keep your eyes out for the new location.
มัด มัด เอาเอา
Drop the gun!
นั่งลง
Get your hands up, motherfucker!
นั่งลง ไม่นั่งเหรอ
That's what we're after. Get into the van.
Stay where you are!
หน้าที่ต่อไป
Stay down! Stay where you are! Nobody move!
อะไรอะ เพื่อนถามว่ารีเกมชิดบาย อะไรมาหิวขี้เหรอ ไม่น่าใช่
Stay still! Stay down!
เล่นได้อยู่แล้วแค่ระดับฮาร์ดเอง
Deep breath.
Stay! Stay down! Stay put!
Stay down! Stay down!
เก็บให้หมด
Stay! Play dead!
ใครมันยิงกันเลย ว้าว มองไม่เห็น
Stay where you are.
เอาผมออกไปจากที่นี่ จิ้มจิ้ม
Stay put. Fucking karate chop.
เก็บก่อนเดี๋ยวตำรวจมันวิ่งมาหยิบไป เอา
Cloaker eliminated.
No civilian casualties, remember?
เสียงปืนดังๆ เดี๋ยวค่อยลดเสียงเกมเอาเราตรงตัดต่อแล้วไง
Let's settle the score. First aid kit here!
มาเอาจริงละ
Stay still. Stay put.
Here's a first aid kit. Got
เอาจริงจะใช้ปืนพกพกเดียว
You just bought yourself a little time. Make the best of it.
ทำอะไร เก็บมันแล้วเหรอ เพื่อนขึ้นไปเจาะเลยยังไง
Stay down.
แทนที่จะเจาะตั้งแต่แรกไม่มีคนขึ้นมาเจาะเลย นี่เหลือทีมเวิร์ก
Hell, guys. They sure intend to treat you the same way. New units are rolling in.
ใครยังไม่โดนมัดมั่ง ตรงนี้ อยู่นี่ โอเค เฟิร์สเอดใครเนี่ย จิ้มอ๋อตายแล้วเหรอ
Follow me quickly.
ปืนคู่แม่งเท่มากเลย
The van's coming in. Get the bags ready.
Stay down. Stay down, everyone.
ทำไรอ่ะ ประตูเมื่อไหร่เปิดเลย วิ่งมูละ
The van is back. Get the bags to it. Let him have it.
I fuck you, Cloaker.
That's the stuff. Keep
ตกใจหมดเลย คนของนี่มา อัพเปิร์กส่งไวมาแล้วไป เปิร์กอัพเปิร์ก อัพเปิร์กส่งไกล จัดไป รำคาญ เฮ้ยอย่าขโมยของเลย ตำรวจอะไรเนี่ยมันเป็นโจรชัดๆเลย
Payday! Don't move! Stay where you are.
ใครมันยิงยังไงหน้ารำคาญ หมดแล้วยังหมดแล้ว เออทำไมเครื่องนี้มันไม่พังเลย สุดยอด โอ้ยลงผิดท่า เอา พังแล้ว ตรงอันมีหน่อย เฮ้ยมีกล้องจอปิด
That's all we need, but feel free to stick around for more.
โอ้โอ้เจ็บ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 
Got a first aid kit here!
กระสุนหมดใช้ปืนนี้แหละ อืมอืม อืม อืม อะไรอะไรทำอะไร มันโยนเบาจังเลย ปิ้ว
Good work. Let's keep it moving.
ปิ้ว
They'll be back for more, so don't mess around.
ซ่อมแป๊บ งานเสร็จยังดูแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยว
Hands where I can see. Drop
Shit, we got bad cops moving in.
Real bad cops. Keep your heads down.
What the fuck my friend
Get up and I will put you back down.
อะไรคือเงินแค่นี้ ระบายระบาย จิ้มหลัง อ๋ออ๋อทำอะไร อ๋อวุดวุดทำอะไรทำอะไรทำทำอะไร ทำอะไรเอายิงไม่เข้า โอ้เยอะ
First aid kit. Let me see hands.
ไปไหนอะ หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงดูตรงนี้ก่อน ถูกยังอะ What the fuck my friend ตอนนี้โชว์โคตรร้ายเลย แมนโลแมนโล เอา เพื่อนเวน ต้องช่วยต้องช่วย เกาะเราแน่นอยู่แล้วไม่เป็นไร อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง I am Ripper เป็น Ripper ไปแล้วตอนนี้ ได้ได้ได้ ได้ได้ได้เอายิงไม่โดนได้ เอายิงบ่โดน จำได้แมน On me now on me now เอ่อ I am Kenji เป็นมันทุกอย่างอ่ะ อืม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 เกนจิเกนจิเกนจิ โอ้โอ้เล่นโง่มากเลยจะตายแล้ว เกนจิเกนจิ stealth หลัง stealth หลัง stealth หลัง Ripper แปลงร่างได้ไม่ต้องห่วง เปลี่ยนตัวได้อ้าว skill เหล็ก
I'm proud to be a part of this wolf.
เยี่ยม
That was messy, but sometimes it gets messy. But you ended up on top.
มาดู ของกันตอนนี้
That's what's important. Great work.
คนละกี่หมื่นคนละกี่แสนครับผม แสนกว่าเองโอ้ น้อยน้อยไม่ชอบ อืม อืม โอ้โหติดลบโคตรเยอะ จัดไปครับอ้าวเราจะฟ้องไปเฟรน ปืนปืน ของยูซี่แม็กยูซี่เหรอ โอ้ไม่ได้เล่นยูซี่เลย